สวัสดีค่ะ พบกับช่อง เค วาย Channel นะคะ วันนี้ก็มีเมนูมานำเสนออีกแล้วนะคะ นั่นก็คือข้าวมันไก่นั่นเองนะคะ ทำข้าวมันไก่ยังไงให้หนังมันเงา สวยนะคะ ไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราตั้งกระทะให้เดือดนะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมสะโพกไก่นะคะ จะใช้ จะใช้สะโพกไก่อยู่สี่สะโพกนะคะ ก่อนที่เราจะนำลงมาต้มนะคะ ให้เรา นำเขาไปล้างให้สะอาดดีก่อนนะคะ หลังจากนั้น อพอน้ำเดือดแล้ว ให้เราใส่ สะโพกไก่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยรากผักชี เกลือ ซอสฝาเขียว แล้วก็ซอส ซอส ซอส ซอสดำรสหวานนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เขาเดือดขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ต้องแบบเดือดปุดๆเหมือนตอนแรกที่เราเอาไก่ลงไปนะคะ เอาให้เขาแบบรู้สึกว่าเดือดขึ้นมาหลังจากที่ใส่ไก่ขึ้นมาแล้วค่ะ ให้เรา ผ่อนไฟลงนะคะ เป็น ไฟอ่อนนะคะ พอผ่อนไฟลงเป็นไฟอ่อนแล้วให้เราใช้ ใช้ทัพพีเนี่ยค่ะ ช้อน ฟองออกด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำซุปของเราใสนั่นเองนะคะ อืม ใครอยากได้ใสๆแบบนี้ก็ช้อนออกไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะต้มไก่ไป ประมาณ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ อ่า เราจะต้มแบบนี้ไม่ต้องปิดฝานะคะ เราจะต้มแบบเดือดเบาๆไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ หลังจาก สิบห้า นาทีผ่านไปนะคะ เราก็จะได้น้ำใสมาก แล้วก็ไก่นุ่มเงา หนังเงามันสวยเหมือนทำขายจริงๆเลยนะคะ เหมือนที่เหมือนที่ร้านเขาทำขายจริงๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิน้ำก๊อกนะคะ เปิดใส่ภาชนะแล้วก็นำไก่ที่เราต้มเสร็จแช่ได้เลยค่ะ แช่ หนึ่งถึงสอง นาทีได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำขึ้นมาเคล้าสะเด็ด นำไก่ขึ้นมาสะเด็ดน้ำไว้ สามถึงสี่ นาทีนะคะ
หลังจากที่เรารอสะโพกไก่สะเด็ดน้ำดีนะคะ เราก็จะมาทำข้าวมันไก่รอนะคะ เราจะใช้หนังไก่นะคะ เศษหนังไก่ที่เหลือจะใช้มากใช้น้อยก็ตามใจชอบได้เลยนะคะ นำมาผัดให้น้ำมันเขาออกดีนะคะ แล้วก็ พอเราผัดไปได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็ใส่มีจะมีขิงแล้วก็ กระเทียมหอมแดงนะคะ หัวหอมแดงค่ะ ส่วนผสมเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะ ทำไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่ เราผัดได้สักพักหนึ่งแล้ว เราก็ใส่ ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ผัดให้ ส่วนผสมของเราหอมดีนะคะ หรือจนได้กลิ่นแบบว่า อื้อหือ หรือว่าสีสัน เหลืองสวยงามพอใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราผัดได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราจะนำข้าว สวยที่เรายังไม่ได้หุงนะคะ ไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วพักไว้สะเด็ดน้ำไว้นะคะ หลังจากนั้นให้นำมาใส่ลงไปในกระทะนะคะ ผัด พร้อมกันเลยค่ะ ผัดเข้ากับเครื่องพร้อมกันเลยค่ะ ก็จะทำให้ข้าวหอมนะคะ น่าทานมากขึ้น ได้กลิ่นสมุนไพร ใครจะใส่หนังไก่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ ตอนหุง อร่อยดีค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราผัดไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าข้าวของเรามีการเปลี่ยน เปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนเป็นแบบ สีกำลังจะใสขึ้นนะคะ ให้เรานำมาเทลงไปในหม้อหุงข้าวได้เลยนะนะคะ ไม่จำเป็นต้องผสมข้าวสวยที่เราหุงไว้แล้วก็ได้นะคะ อันนี้เป็นข้าวที่เหลือหนูก็จะเอามาผสมกันนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใครที่ไม่มีก็สามารถหุงแบบ ธรรมดาไม่ต้องผสมเหมือนหนูก็ได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำน้ำซุปนะคะ ที่เราต้มไก่เมื่อกี้นะคะ ลงมาเทใส่ให้พอท่วมปริมาณข้าวที่ตัวเองผัดหรือว่าจะนำมาหุงนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ให้พอท่วมข้าวพอดีนะคะ ไม่ ไม่ต้องท่วมมากนะคะ เดี๋ยวข้าวจะแฉะเกินไปนะคะ อืม ค่ะ ในคลิปนี้หนูก็จะใส่อยู่ที่ประมาณ หก ช้อนแกงนะคะ ช้อนตักแกงค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราหุงมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะมาคลุกเคล้าข้าวของเรานะคะ บนหน้าข้าวของเรานะคะ จะมันจะไม่โดนความร้อนเท่าไหร่นะคะ เม็ดข้าวของเราก็จะเรียวสวยนะคะ ไม่เหนียวไม่ติดกันทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตักใส่แม่พิมพ์หรือว่าใส่ถ้วยที่เราต้องการได้เลยนะคะ นำไปคว่ำใส่จานอีกทีนึงค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรา พักไก่มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ พักไก่ให้เขาสะเด็ดน้ำมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะนำมานำไก่มาหั่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ เราก็จะมาเลาะกระดูกออกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำหรือตามใจชอบได้เลยนะคะ ใครชอบแบบไหนสามารถหั่นแบบนั้นได้เลยค่ะ สังเกตได้ว่าไก่ที่เราต้มมานี้นะคะ เขาจะมีหนังเขาจะมีความมัน มีความเงา มีความนุ่มนะคะ ค่ะ สูตรนี้ก็สามารถทำขายได้เลยนะคะ ใครจะใช้เป็นไก่เป็นตัวหรือว่า ใช้ส่วนไหนของไก่ก็สามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมน้ำซุป เสร็จแล้วพร้อมทานได้เลยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับ คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง เค วาย Channel ด้วยนะคะ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สำหรับสูตรน้ำจิ้มจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ